สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมไปลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับมาชมกันเลยดีกว่าเนาะอาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองเลขต่ำนะ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ชุดวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะอ่าตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอ่า จดเอานะครับ อ่า จดเอานะครับจดเอานะครับไม่ต้องมาสนใจนะครับ หนึ่งกับสองเด่นนะเน้นที่สองนะครับรองหนึ่งนะเลขคู่นะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ